เกิดอะไรขึ้น ส่งกำลังใจให้นักร้องเพลงฮิตหลังหมอวินิจฉัยป่วยโรคนี้ เมื่อไม่นานมานี้นักร้องสาว SIA เจ้าของเพลงฮิตอย่างแชนไลเออร์วัย 47 ปี ได้ออกมาเผยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของตัวเองผ่านรายการพอดแคสต์ โดยเธอเผยว่าตอนนี้กำลังรักษาโรคออทิสติกสเปกตรัม โดยเธอกล่าวว่า ฉันอยู่ในช่วงพักฟื้นมีหลายสิ่งหลายอย่าง การที่อยู่ในช่วงพักฟื้นและรู้ด้วยว่าคุณมีหรือไม่มีความผิดปกติทางระบบประสาทแบบใด ฉันคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือไม่มีใครรู้จักคุณและรักคุณเมื่อคุณเต็มไปด้วยความลับและใช้ชีวิตด้วยความละอายใจ ตามที่อินไซเดอร์รายงานไว้ก่อนหน้านี้ SIA มีความผิดปกติทางระบบประสาท หลังรายการดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีเฟ้นๆเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก